เครื่องสูบน้ำท่อออกหนึ่งนิ้วตัวนี้นะครับราคาพันกว่าบาทพี่น้องครับในตัวเลือกก็จะมีทั้งแบบไอ้พร้อมสายพานส่งน้ำนะครับผมที่ว่าเพิ่นมีสายพานให้ตัวเลือกว่าจะเป็นสายพานสิบเมตรยี่สิบเมตรนะครับแต่ว่าตัวเฉพาะตัวเครื่องนะครับผมราคาพันกว่าบาทตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะเติมน้ำมันเบนซินผสมสองที่นะครับผมเอาน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรนะครับต่อสองที่ไอ้สามฝาประมาณนี้นะครับผมเวลาเราจะไอ้สูบน้ำขึ้นนะครับเราก็เติมกรอกน้ำตรงนี้ให้มันเต็มก้อนนะครับค่อยจะสูบน้ำขึ้นได้ตัวนี้เป็นท่อออกท่อเขาหนึ่งนิ้วนะครับเราสามารถลดมาเป็นหกหุ่นได้เลยนะครับผมสตาร์ทติดง่ายนะครับแรงจริงนะครับผม เวลาจะหยุดเครื่องก็แค่กดปุ่ม stop พี่น้องครับเหมาะมากที่จะเอาไปติดสวนไว้นะครับเอาไว้สูบน้ำขึ้นจากสระไปรดน้ำผักนะครับว่าจะเป็นสวนผักสวนพริกต่างๆครับเป็นตัวเล็กกระทัดรัดนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยโอเคเลยครับเหมาะมากๆที่จะเอาไปใช้งานกันนะครับราคาพันกว่าบาทนะครับสินค้าตรงปกดูจากที่รีวิวได้นะครับพี่น้องหลายคนมาสั่งซื้อแล้วก็มารีวิวให้นะครับว่ามันตรงปกนะครับใช้งานได้ดีจริงตัวนี้หากพี่น้องตามหาเครื่องสูบน้ำนะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับท่อออกหนึ่งนิ้วขอนำจากร้านนี้เลยครับผมจิ้มที่ตะกร้าล่างครับ